งามเออถาม
มีเราคนเดียวยังไม่โดน
เออหมวยไม่โดนเลยเพราะเรา
ถามหมวยเลย
ไม่ถามพี่ก่อน
ไม่
ถามพี่เสร็จแล้วค่อยถามหมวย
จะเกาะจะลองให้โดน
มันต้อง ให้โดนเว้ย
ถามอะไรอ่ะ
ถามพี่ภูมิว่าอะไร
ดวงพี่
เออถามไปสิ
โอ้โห
ไม่
พี่ภูมิอยากถามอะไรตัวเอง
อย่า พี่
น้องคันปากยุบยิบยุบยิบเลย
เด็ก
เด็ก
เด็กเดี๋ยวนะ
พี่ปูมีแฟนอยู่แล้วใช่หรือไม่
เอออย่างนี้ดีกว่า
ตอบ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าแฟนหรือเปล่า
แฟนคุณยังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารใช่หรือไม่
มาอีกรอบไหมเนี่ยโบดูหน้ามันเยอะหน้าแบบโอ้โห
โคตรโคตร
เอาตอบไปด้วย
เซเลบ
แฟนคุณยังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหาร
บ้าเหรอ
แฟนแกสิแม็ก
ผมขโมย
โอเค
กับร้อยบาทสอง
เนี่ยมาสองผมรู้เลยแม็กชัวร์
พอบอล
ทำไมคะ
แม็กยืนตรงนั้นไปเลย
เราว่าเป็นผู้หญิงอะใช่ไหม
ไม่อะ
เราว่าเป็นผู้หญิง
แกเลย
เราว่าเป็นผู้หญิง
แม็กจริงด้วย
มุก
มุก
ไหนอะ
เราไม่เล่นเราเลิกเล่นละ
ผมก็ไม่เล่น
ไม่ได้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 
เดินหนี
เราเลิกเล่นกันเถอะพี่เมย์ไปไหมเราไปกินสลับปี้ไหมพี่
มุกยังไม่มีแฟนใช่ปะ
มุกไม่มี
ว่าไปนั่งนี่ไงโห
มีคนคุยอยู่ว่าข้างนอกอ่ะ
ดีแล้วนะครับทุกคน
ไม่อยากได้ยินคำตอบเลยเหรอโห
ไม่ต้องไม่รู้คุณต้องตอบว่ามีหรือไม่มีครับผม
คุณแค้นเครื่องอะไรน้องมุกคะแม่หันไปไหว้แม่
แม่หนูขอโทษแม่หนูไม่ตี
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มุกนะแม่ฝ่ายชาย
เอาหมดเราหมดเรา
มีหรือไม่มีครับผม
มีหรือไม่มี
มีคนคุยไหม
มี
แค่จบ
ไปพี่แม็กเข้าห้องน้ำร้องไห้กันละ
บอกแล้วว่าถ้ามุกรักใครมุกมีความสุขแม็กก็มีความสุขไปด้วย
แต่กระดาษครับ
น้
คุณเคยเที่ยวผับแล้วใช่หรือไม่ ไม่เคย
นี่ขนาดไม่เคยนะครับ
ไม่เคยขนาดนั้นเลยตอน acting นี่เคยตอนขนาดไหนเนี่ย
ผมเมากับพี่เลยอะ
เมามาก
เออพี่สู้ไม่ได้เลย
ยอมอะ
ครับผมเอาละครับผมเอาละครับ
เอาแล้วปอนอีกแล้ว
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
ปอนครับ
ยังไงก็บอก
ไม่มีให้ถามพี่น้องอ่ะจริง
คุณมีคนคุยอยู่แล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับผม
มีดิโอถาม
เอาเหรอ
แหม
ถาม save น้องนี่มา
เออคนเดียวหรือเปล่าครับ
คนเดียวคนเดียว
โอเค
ทำไมมีจอจอ
พี่ก็คุยกับหนูไม่ใช่หรอพี่ก็คุย
อีกแล้วเหรอ
จอ
เอมครับ
เอมคุณมีคนคุยอยู่แล้วใช่หรือไม่
โอ้ยเขาถามไปแล้ว
ไม่มี
ไม่คิดว่ารู้ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้
ถามไปแล้ว
ใช่หรือไม่
อะไรนะ
มากกว่าหนึ่งคนใช่หรือไม่
โห อันนี้มันบ้านแตกนะ
เอ้ย
ไม่อยากถามต่อคำถามเมื่อกี้
ถามดิถาม
ไม่ได้เขาถามไปแล้ว
คนในเนี้ย
เขาถามไปแล้วพี่
ใส่เสื้อสีอะไรอ๋อตอบไม่ได้
ไม่อยู่ไม่ได้ตอบ
ไม่มันถามไปแล้ว
ตอบ
มันถามว่ามีคนคุยหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยว
คำถามแรกอะ
เชื่อป่ะ
ไม่คำนั้น
อันนั้นยูตอบไปแล้วไง
เดี๋ยวเราจะหมุนให้โดนเองอีกรอบ
แล้ว นี้ยูไม่ตอบ
เชื่อ
ไม่เป็นไรหมุนหมุน
อันนี้ยูไม่ตอบไงยูบอกบ้านบ้านแตกแล้วยูตะแล้วยูเลือก
อะไรอะไรอยู่อย่า
ยูเลือกเอายูชี้
มากกว่าหนึ่งใช่นี่เราจะหมุนให้
ไม่
น่าทำเป็น
อะไร
ผมรู้สึกผมเจ็บหนักไงไม่รู้แบบบาดแผลเลือดไหลออกมา
เออ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งนี่มัน
ไม่คิวโดนน้อยวะ
ไม่แปลก
ไม่ผิดนะ
ได้คิวโดนน้อยใช่ไหม
ผมว่า
อย่าเลือก
ผมอีกแล้วเหรอ
อีกรอบพี่เอาปะ
อ่ะเอาสิอ่ะ
มาที่
ไหนๆก็แผลฉีก
ตอนนี้ขาผมขาดไปข้างหนึ่งแล้ว
มาสักข้างจะเป็นไร
มาเลย
อาจจะไม่ได้ดูอยู่ก็ได้
ย้อน
ดู
เขาย้อนดูทุกวัน
รู้จักว่านัทธาทุกวิชานี้ไหม
อุ้ยนางต่อ 4G ประมาณแบบ unlimited ตลอด
ใช้ชูใช้ชู
เอาเลยต่อ
เคยเรียนอยู่ใน FaceTime กันอะ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
เมื่อกี้ถึงถ้าไม่มีแฟนจะชอบคนเสื้อสีน้ำเงินใช่หรือไม่ ใช่
ผิวขาวหรือผิวดำอุ้ยไม่ใช่
โอ้ยแล้ว
เลยได้ชัด
ผิวดำใช่หรือไม่
มันก็มีคนเดียวปะ
ก็มีอยู่คนเดียว
ไหนวะ
ไม่ตอบเลยว่าผิวดำ
ก็ตอบดิว่า
จานเป็นคนดำก็นิ่งๆเอาไว้
เอ้ยนี่คืออะไรครับผม
เขิน
คือใช่หรือไม่ใช่ครับผม
ตอนนี้นะ
คือไม่เท่าไหร่แล้วไหลคืออะไร
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้นะคือคนเขาไม่ได้ดูอันที่แล้วแล้วก็มาดูนี่นี่เงินใช่หรือไม่ผิวดำใช่หรือไม่เรียบร้อยผมเรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยว่า
ไม่
โอเคไม่ต้องตอบ
ไม่ใช่ พี่ใส่เสื้อสีเขียว
เราเชื่อว่าหลายคนรู้
พี่ใส่เสื้อสีเขียว
ต่อ
อันนี้ก็หุ่นแรง
เอาดีๆหมุนแรงอะดีแล้ว
จะได้ลุ้นไง
อะไรอย่างเงี้ย
เพลงขึ้น
ไม่มันเป็นการสร้างสมาธิ
คนอื่นเขาโดนหมดคนอื่น
เราควรทำการบ้านเสร็จแล้วตอนเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่หมวยพี่หมวยเอาพี่หมวยเลยพี่หมวย
พี่หมวยดีกว่าพี่หมวยดีกว่า
ไม่ได้
เยอะแล้วไม่ถามไงถามหมวยซะหน่อย
เอ้ยถามหมวยที่จักเอ้ย
ไม่ได้ถามอะไร
เยอะแยะเลยหมวย
เยอะแยะเยอะแยะถามเลย
พี่คิวอยากรู้
ไม่อยากถามถามเลย
คิวถาม
พี่เกียรถาม
ตอนนี้คุณรู้สึกรักแฟนตัวเองน้อยลงกว่าเมื่อก่อนใช่หรือไม่
ใช่
เอ้ยบ้านแตกกันทีนี้เฮ้ยไม่เกี่ยวเรื่อง
ไอ้จัน
เฮ้ยเอาพี่เก็บ
เอาเก็บของเก็บ
คิวเอาให้ยืมให้ยืมสองให้ยืมสอง
เมื่อกี้ได้อะไรกันหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยว
มาเข้าห้องเลยดีกว่า
อะไรนะ
หมอนี่รักพี่น้อยลงเหรอ
โอ้ยหนักเลย
เฮ้ยน่าสงสารเลย
ชาวบ้านเขารู้กันหมดเลย
ความผิดแม็กคนเดียว
แม็กไม่เอา
คุณถามคำถามนี้
ไม่คิวมันเป็นการที่ทำให้เราต้องใส่ใจเขามากขึ้นอะไรอย่างนี้
ไม่รู้บอกแล้วไงเดี๋ยวมึงทำคนอื่นเขาบ้านแตกเขารู้หมดเลยว่าพี่หมวยลี่กับพี่คิวไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ได้ใช้คำว่าหมวยไม่ใช่คำว่าคิว
ก็ใช่ก็คนที่บ้านเขาก็เลยไม่รู้เลยว่าสองคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันเราอุตส่าห์จี้ให้คนที่บ้านรู้
อะไรวะ
เขาไม่ได้เป็นแฟนกัน
มันเล่นมุกอยู่จบ
ไม่ใช่ก็อุตส่าห์ทำให้คนที่บ้านเขาคิดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันเขาเลยรู้กันหมดเลยว่าไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรวะ
ไม่เข้า
มุกใส่แม็กแล้วแม็กก็ไม่เข้าใจ
แม็กยังงงอยู่ใช่ป่ะแม็กยังงงอยู่ใช่ป่ะ
เงียบเงียบไว้พอโอเคปะ
พอจบผ่านครับ ก็ถามว่าหมวยนี่รักแฟนใช่ไหมล่ะคำว่าแฟน
แล้วพี่คิวเป็นแฟนเดี๋ยวพี่คิวเป็นแฟน
เละปูนไม่เหรอ
อันนี้เจอแผลเดียวดอกเดียวเฮ้ยไม่เกี่ยวด้วย
หนักกว่าพี่อะผมขาดสองขา
แล้วเป็นไม่ใช่คำถามตัวเองด้วยนะ คือแบบไม่ใช่คำถาม
ประเด็นยืนไม่ไหวแล้วจ้าต้องนั่งรถเข็นละ
ใครเอาไอ้วิวแชร์เลย ขาขาดร้องหาแล้ว ขาผมขาด
ดีแล้วต้องใช้
แป๊บนึง
นายก็ตอบไม่คิดเลยโห
คิดอะไรกัน
เขาอาจคิดนานแล้วก็ได้พี่
โอ้โห
ไอ้สัส
คิวไปเคลียร์น้องเองแล้ว
เบ้เก
เคลียร์น้องเอง ขอเพลงซึ้งๆหน่อย
ขอเพลง
ผมไม่สน
พี่ครับ
ไม่คุยกับพวกคุณ
ผมขอเพลงอกหักครับผม
รู้จักเพลงนี้ไหมครับ
มีเพื่อนแล้วผมไป
เพลงนี้ครับลิปตาลิปตา featuring กับ 38 Years Ago ครับ
เพลงอะไรคะ
เรารักกันน้อยลงแล้วใช่ไหม
อะไรของ
ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่
ยังจำไม่ได้
ฉันขอใช้ไปกับเธอ ไปกับเธอ เธอคนนี้
จะขอคำว่ารักทุก
คำที่ฉันไม่เคยเอ่ย
จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเขามา
เราต่อเราต่อเราต่อ
ขาอ่อนโหดจังวะ ไม่สบายไม่สบายไม่หายเลย
เสพแล้วเสพแล้ว
มาเพื่อจะมาไป
แน็กตายผมตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยแม็กไปเคลียร์เลยเนี่ย
เพราะว่าคิดถึง ผสมกับความคิดถึงกัน อย่าลำคาญเลยนะเธอเจอ
เพราะว่ารักเปรียบเธอนั้นเป็นหนึ่งชีวิต
แล้วเพลงนี้เรา
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ
ไปเลยเฮ้ยอยากเมา
ไปเปล่าไปเปล่า
เททั้งใจ
ทุ่มเททั้งกาย
สุดท้ายไม่เป็นแต่ความ
ร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม
ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน
ไม่ร้องจริงอ่ะ
ไปเพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้
เป็นเพลง
เป็นรางวัล
มาเดี๋ยวเรามาดื่มฉลองให้คิวหน่อย
ไม่คิด
ยิ่งเป็นประเด็นอยู่
ว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉัน
ยกใจ
หมดขวดหมดขวดเพื่อเธอเอาลืมเธอลืมเธอชนก่อนชนก่อน เอามาลืมเธอลืมเธอลืมเธอ
จริงจังมาก โอ้โหสูงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยใครปิดฝา
ปิดเองปะวะเล่นตลกว่ะ
เอาล่ะนะ
ครูมาที่เหรอ
กินโคตรเยอะ
ค่ะเข้ามาแล้ว
พอเนื้ออะไร จริงๆแล้วทุกอย่างคือการแสดงนะคะที่พวกเราวางแผนกันมาไว้ทั้งหมดแล้ว
ใช่
ยังไงก็ฝากติดตาม AF11 ด้วย
เราไม่ควรเล่นอะไรอีกแล้ว
วันนี้พูดอะไรใครไม่พอใจไม่ขอโทษด้วยนะวันนี้
โอ้โหเนี่ยสองคนเลวมาอยู่เนี่ย
อุตส่าห์รู้สึกผิดแต่จริงๆอันนี้ขออภัยสำหรับทุกคนด้วย
คนที่บ้านด้วย
คุณมาซ่อมแผลให้ผมไหม
คนที่บ้านที่เกี่ยวข้องด้วยขอโทษเลย
ใช่ขอโทษคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม
คุณเอาขามาต่อยผมเนี่ย
โอ้ยไอ้คนที่ป้อนไอ้หัวใจดัง
เดี๋ยวผมมีอันนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยนะไอ้แบบแผลเนี่ยอยู่ที่นี่
เด็กคนนี้มันร้ายกาจ
ผมทำอะไรผมไม่ทำอะไรผมไม่ได้คำสั่งจากลูกพี่ผมอยู่คนหนึ่งเนี่ยยืนนั่งเนี่ย เขาบอกให้ผมพูด
แต่จริงๆแล้วน้ำควรจะโดนเยอะกว่านี้ปะวะน้ำมันดูเบาๆอ่ะ
ไม่ก็น้ำอ่ะเป็นคนที่ทุกคนรักไง แล้วน้ำมันก็ทำดีกับทุกคน
ไม่คือคำถามที่จะถามน้ำมันออกอากาศไม่ได้
ตอนนี้มีคนที่กินข้าวแล้วอ้วกไปอ่ะอ้วกไปลงประมาณ
อะไร
คืออะไร
พี่เมย์พูดอะไรอยู่
ตาผมจะไม่ตายผมแล้วนะครับ
ไปทำอะไรนั่นน่ะไปกำลังให้กำลังใจตัวเองอยู่
ใคร
รู้ไหมครับทำไมตาผมไม่ตายครับ
พูดเหรอ
แก้มือก็มามีแก้มืออีก
เหรอไปฉี่
สงสารคิวอ่ะคิวตลกมากอ่ะ
สงสารคิวคิวตลกมาก
เออคิวตลกอ่ะคนตลกอ่ะ
มาได้แก้มือละคิว
เกม
ไปไหนเหรอพี่ภูมิแหละ
เบาๆพอเหอะมันหมุนนาน
เราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่นเราตัดออกจากวง
ความรักที่ลึกซึ้ง
เม ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ปอนลงปอนเดี๋ยวปอน
คงตึงในหัวใจนานแค่ไหน
ไม่รู้เลย
อันนี้
ทำไมวันนี้เรียนช้าจังอ่ะ
ไม่เรากินข้าวเร็ว
ควรจะได้
มีตอนพักด้วย
เรากินข้าวเร็วก่อนเวลาเขาเลิกอีก
อยากเรียนแล้ว
รู้ใจ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดถามไปมากกว่านี้มันจะเละละ
แปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อลงนรกหรือสู่
เราเลิกเล่นกันแล้วใช่ป่ะ
ก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงขอใช้ช่วงเวลาชีวิตที่ฉันมี
สงสารคิวอ่ะ
ฉันขอใช้ไปกับเธอ
แม็ก
กับเธอ เธอ
หมวยดูหน้าแม็กดิ
เธอคนนี้
ดูหน้าแม็กแม็กมองใคร
ต่อเลยต่อเลยมาอารมณ์มาแล้ว
จริงนับตั้งแต่ เรานั้นแรกเจอโอ้โหมันปากมันแบบ มันแบบเหมือนกินน้ำเย็นแล้วมันแบบ ไม่เขาอะมันเหมือนมัน
ของเกงขายาวบ้าง
แสดงว่าเป็นคนปากแข็งนะนี่
ไม่ใช่เหมือนแบบเหมือนปากมันแบบ
เป็นคนปากแข็ง
ไม่ใช่ปากมันเหมือนกินน้ำเย็นแล้ว มันยัง เหมือนไม่ได้วอร์มปากแล้วร้องเพลงอะ
ฮะ
ให้แม็กสอนเขา
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มี
ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่
ถ้าโจทย์ได้เพลงร้องเพลงคู่กันทำไงเนี่ย
มาโอ้ให้เราร้องเพลงคู่เหรอ
จะมีเธอจะมีฉัน
ขอเพลงซึ้งๆเลยอ่ะ
มีกันตลอดไป
เพลงอะไรดีแม็ก
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่งรักเธอหมดใจ
นึกไม่ออกเพลงคู่
แต่ถ้าเขาเพลงเขาก็ขอร้องเพลงแบบอย่างเงี้ยเพราะเขาทำหน้าแบบไม่ยิ้มไม่เป็นอ่ะไม่ใช่ไม่เป็นดิ
ใช่
มันทำแล้วมันแบบมันเหมือน
ทำหน้าไม่ยิ้มไม่เป็นใช่ไหมนี่ทำหน้ายิ้มไม่เป็น
แบบคน ทำเหมือนทำหน้าไม่ยิ้มแล้วแบบมันจะเครียดอะแบบ
เศร้าเหรอ เศร้าเหรอ
ฉันนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนอย่างเงี้ย
เหมือนกัน เวลานี่เศร้าเขากูบอกเขาไปหัวคิ้ว
ฉันไม่รู้
มาเหมือนกันเลยนะ
มันก็มีตรงเอาไม่ใช่แล้วคนนั้นต้องแบบ
ไม่ค่อยร้องเพลงเศร้าๆเลยไหม
ต่อไปก่อนขึ้นเวทีเอาเทปกาวติดไว้ตรงนี้
แม็ก
ร้องแต่ว่าพอร้องเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนพอร้องเพลง
แล้วยิ้มไหมตอนร้องยิ้มไหม
ช้าแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ยิ้ม แต่มัน
หนาว
ไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยพี่มาปั่นทอน
อย่างเช่นเพลงอะไรอย่างเช่นเพลงอะไรเศร้าๆ
บั่นทอนอะไร
ผิดที่ไว้ใจไง
ผิดที่ไว้ใจผิดที่ไว้ใจ
เนี่ยคือร้องแล้วไงไม่ให้อันนี้มันคิ้วขมวดกันอะ
มันขม